สวัสดีครับ ผมเน Perforhealth วันนี้ผมจะมาแนะนำรูปแบบการฝึกออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งที่ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักนะครับ ซึ่งก็คือการฝึกในรูปแบบ BFR หรือ Blood Flow Restriction เป็นการจำกัดการไหลเวียนของเลือด เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อส่วนนั้นนะครับ Blood flow restriction นะครับเป็นการฝึกในลักษณะคล้ายๆ กับเราอยู่บนเทือกเขาสูงนะครับหรือฝึกในลักษณะของ hypoxia นะครับในสภาวะแรงกดอากาศต่ำ BFR นะครับลักษณะประมาณนี้เป็นสายรัดที่เราสามารถใส่แรงดันเข้าไปได้ คล้ายๆกับเครื่องวัดความดัน ถ้าเป็นเครื่องวัดความดันเวลาเราปล่อยลมลมก็จะออกไปใช่ไหมครับแต่เครื่อง BFR นี้เวลาเราใส่แรงดันกำหนดเข้าไปแล้ว แรงดันจะยังคงที่อยู่ในสายรัดนะครับ แล้ว BFR เหมาะกับคนประเภทไหนบ้าง BFR นะครับสามารถฝึกกับนักกีฬาก็ได้ ผู้สูงอายุก็ได้ หรือผู้ที่ rehab จากอาการบาดเจ็บก็ได้ถ้าการฝึกในนักกีฬานะครับ เช่น นักกีฬาประเภทปั่นจักรยาน ถ้าเราปั่นจักรยานอยู่บนถนนทางเรียบ เราก็จะได้แค่การฝึก cardio ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะฝึกให้ขาเราแข็งแรงขึ้น เราก็ต้องปั่นขึ้นเขา แต่ถ้าเราไม่มีภูเขาที่จะให้ปั่นนะครับ BFR สามารถช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความทนทานมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีการคลั่งของเสียหรือว่า lactate บริเวณนั้นมากขึ้น เปรียบเสมือนการ ปั่นขึ้นเขาแต่เราปั่นในทางเรียบ โดยการกำหนดแรงดันเข้าไปใน BFR 2. การฝึกในผู้สูงอายุเพราะอะไรครับ ผู้สูงอายุไม่สามารถยกน้ำหนักเยอะๆได้ เพราะมันเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บ แต่ BFR นะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักเยอะ แต่เราได้ประสิทธิภาพเท่ากับใช้น้ำหนักเยอะๆ และ 3. ฝึกในคนที่มีอาการบาดเจ็บ อย่างเช่นอาจจะปวดเข่าหรือปวดหลังนะครับ ไม่สามารถยก weight training ได้ ฉะนั้นการ bodyweight และใส่ BFR ก็สามารถพัฒนากล้ามเนื้อให้กับผู้ที่บาดเจ็บ แล้วก็สามารถฟื้นฟูได้ดีขึ้น และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของน้ำหนักของดัมเบลหรือบาร์เบล เราไม่จำเป็นต้องซื้อดัมเบลหลาย ๆ ลูกเต็มบ้านไปหมด หรือว่าไม่จำเป็นต้องซื้อ plate บาร์เบลเต็มบ้านไปหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อที่เยอะ ๆ เลย แค่มีขวดน้ำหรืออาจจะมีดัมเบล 2 โล 3 โลนะครับ แล้วเราก็ใส่ BFR และฝึกนะครับประสิทธิภาพที่ได้เท่ากับเราฝึกโดยใช้น้ำหนักเยอะ ๆ เลย สมมติเราจะ squat 100 กิโลใช่ไหมครับ แต่เราใช้ BFR ในการฝึก เราก็ใช้น้ำหนักแค่ 24 กิโลเราก็จะสามารถได้ประสิทธิภาพเท่ากับผู้ที่ฝึกโดยใช้น้ำหนัก 100 กิโลเลย ซึ่งการกำหนดแรงดันลมเข้าไปใน BFR นะครับสูตรตามนี้เลยความดันของเราซิสโตลิกความดันตัวบนนะครับบวกด้วย30ที่แขนหรือ50ที่ขาแล้วไปคูณด้วยความหนักของการออกกำลังกายถ้าเป็น 60% คูณด้วย 0.6 ถ้าเป็น 70% ก็คูณด้วย 0.7 ก็จะได้แรงดันที่เราจะต้องนำไปฝึกครับผม วิธีการใช้ BFR นะครับเราก็เอาสายรัดนะครับแล้วก็ติดบริเวณแถบล็อกนะครับติดแถบล็อกตรงนี้ก่อนตรงปีกมันนะครับ ติดลักษณะนี้ แล้วเราก็ หันหัวจุกออกด้านนอกนะครับสวมแขนเข้าไป ให้อยู่บริเวณจุดเกาะต้นของแขนหรือขานะครับ ใส่เข้าไปให้สุด โดยนิ้วสามารถสอดได้2นิ้วนะครับ ลักษณะนี้ แล้วรัดมัน นะครับให้นิ้วสอดผ่านได้นะครับไม่แน่นมากจนเกินไป ทีนี้ หัวจุกนะครับเราก็ใช้ ตัวปั๊มนะครับเสียบเข้าไป แบบนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปล่อยลมสมมติว่าเราจะเอาแรงดันที่100เราก็บีบเข้าไป ปล่อยแขนสบายๆผ่อนคลายไม่ยกมือหรือว่าพับแขนนะครับปล่อยแขนสบายๆใส่แรงดันเข้าไป100ปึ๊บ สมมุติว่าเราปั๊มลมเข้าไปเกิน100เป็น120แต่เราอยากปล่อยลม100นะครับเราก็ใช้ มือข้างนี้อยู่ปกติแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งปล่อยลม จากจุกตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ถอดออกแรงดันก็ยังคงอยู่ใน BFR 100นะครับทีนี้เราก็ฝึกได้แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักเยอะๆเพียงแค่ขวดน้ำนะครับ โอ้เราจะเห็นว่านะครับ หลอดเลือดเรามี แบบขยายตัวเต็มที่มากนะครับหลอดเลือดแดงจะเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อแต่หลอดเลือดดำไม่สามารถส่งเลือดเข้าสู่หัวใจได้ฉะนั้นจะมีการคลั่งของเลคติกบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณนี้เยอะนะครับทำให้การเคลียร์เลคติกเนี่ยเป็นไปได้ช้าทีนี้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะ ทนทานต่อกรดเลคติกมากขึ้นหรือกล้ามเนื้อบริเวณนี้สามารถเคลียร์กรดเลคติกได้เร็วขึ้นหลังจากที่เราฝึกด้วย BFR ต่อมานะครับวิธีการปล่อยลมและวิธีการเก็บนะครับวิธีการปล่อยลมนะครับง่ายๆเลยคือพับแขนเมื่อเราพับแขนมันจะเกิดแรงดันที่แน่นบริเวณแขนเราใช่ไหมครับแล้วเราก็กดบริเวณหัวจุกออกนะครับกดลมออก ลมก็จะออกเกลี้ยง BFR เลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยตัวล็อก แกะตีนตุ๊กแกออกลักษณะนี้นะครับเวลาเก็บก็พับเก็บธรรมดานะครับพับเก็บ แปะตีนตุ๊กแก แล้วก็ จะเห็นหัวจุกตรงนี้ใช่ไหมครับให้เราเอาตัวล็อก ปิดข้างบนหัวจุกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อะไรมากระแทก หัวจุกนี้แล้วเกิดการเสียหายได้นะครับปิดไว้ แล้วก็เก็บกระเป๋าทำความสะอาดได้ด้วยเดสตอปกติเลยครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวกท่า Functional Training ได้นะครับ ก็คือท่าที่มีการเคลื่อนไหวจอยข้อต่อหลายๆข้อต่อ เดี๋ยวไปดูท่า Alternate Snatch กันครับ โอ้ความรู้สึกแบบดูไบเซ็ปแบบ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด สำหรับคนที่สนใจนะครับ อุปกรณ์ฝึก BFR ในไทยผมก็เห็นอยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ก็คือ B-Strong กับ Kratos นะครับ ซึ่งที่ผมนำมาแนะนำวันนี้ก็คือยี่ห้อ Kratos นะครับ เป็นการฝึกการจำกัดการไหลเวียนของเลือดเหมือนกันนะครับ ลองนำไปฝึกกันดูครับ ก็เป็นอีกรูปแบบการฝึกที่สามารถพัฒนาประสิทธิภาพของนักกีฬาได้แน่นอนครับ